ยามคลื่นยามลมมาก็นี่เลยครับ ปลาที่เราหามาได้ แล้วก็เอามาย่างกินซะ ใครชอบย่างก็ย่างใครชอบ ทอดก็ทอดพี่น้อง เนี่ย ผมเอามาย่างมันจะได้หอมๆพี่น้องเอ้ยเนี่ย กินกับส้มตำมะละกอโอ้โหสุดยอดอยู่แล้วแหละ โอ้ทานแรงพี่น้องเอ้ย ย่างห่างๆเอาเนาะ คลื่นทะเลก็แรงมากเลยพี่น้องวันนี้ ลมทะเลแรงมากเลยครับ เข้าใกล้ไม่ได้ทานแรงมากเลย ขนาดใส่ขี้เถ้าไว้นะเนี่ย ย่างไว้กินเที่ยง กับนางเอก เลิกงานมาพอดีเดี๋ยวตำส้มตำแซ่บๆกินพี่น้อง ย่างเหลืองๆกรอบๆยังมีอีกนะพี่น้องตากไว้ เนี่ยผมตากไว้ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ ในตู้เย็นที่ตากไว้ก็มีพวก ปลาแป้นปลาอะไรก็ยังมีอีกนะครับพี่น้อง กี่ข้าวด้วยพี่น้องกี่ข้าวเหนียว กี่ข้าวเหนียวกี่ข้าวเหนียว เนี่ยกำลังแฮมกำลังแฮมแฮมกำลังกรอบกรอบ กำลังเหลืองเหลือง อุ้ย อืมโอเค เอาฝาครอบไว้ให้มันอบอยู่ในนี้พี่น้อง ทะเลก็คลื่นแรงแรงพี่น้องดูนะ น้ำกำลังขึ้นเลย คลื่นแรงมากเลยครับ ลมแรง เดี๋ยวพอบ่ายๆเย็นก็น่าจะถึงนี่แหละกำแพงตรงนี้พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาเรื่อยๆมามามาพี่น้อง มาตำมะละกอ กินกับปลาย่างที่ ใส่พริกแห้งพี่น้อง พริกแห้งสี่เม็ด พริกสดด้วย พริกสดสี่เม็ด มันจะได้หอมหอมพี่น้อง กระเทียมกระเทียม กระเทียมนี่ใส่เยอะๆเลยมันจะได้ อร่อย กระเทียมต้องกีบเล็กนะพี่น้อง ย้ายมาตำหน้าทะเลไม่ได้ตำในครัว เสียงคลื่นแรงนะพี่น้อง หันไปฝั่งนู้นแหละแต่หันไปแล้วมันสะท้อนแสง นะพี่น้องทำแค่นี้พอนะ ไม่ต้อง ใช้น้ำมะขามนะพี่น้อง แช่ แช่น้ำไว้แล้ว มันจะ อร่อยหวานอมเปรี้ยวพี่น้อง ใส่ปลาร้าเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ใส่ปลาร้า หนึ่ง สองทัพพีเลยพี่น้องปลาร้า ใส่ไปเยอะๆเลยปลาร้า น้ำปลาประมาณช้อนโต๊ะกะเอาพี่น้อง ตาล ตาลไปตัดหน่อย นี่ผมซื้อมาจากเพชรบุรี น่าจะเป็นน้ำตาลโตนดพี่น้องหอมด้วย เดี๋ยวหาซื้ออีกหมดแล้วพี่น้อง ชูรสชูรส ใส่มากแซ่บมากพี่น้อง ขยี้ให้อันนี้ออกให้น้ำตาล มันละลายนะนะพี่น้อง ใส่ทั้งเนื้อไปด้วยน้ำมะขามหนึ่ง สองพอ เดี๋ยวค่อยชิมทีหลัง มะเขือเทศ ผ่าอีกนิดเลยพี่น้องอย่าเยอะๆเพื่อผ่าเล็ก ผ่าเล็กไม่น่ากิน ผ่าครึ่งนึงไปเลย แล้วแต่ชอบ ใครชอบมากก็ใส่เยอะ แต่ไม่ชอบก็ใส่ลูกสองลูกพี่น้อง มีมะเขือเปราะมะเขืออะไรก็ใส่ลงไป ใส่ไปทีละลูก หอมมากเลยน้อง ชิมก่อนชิมก่อน เพิ่มน้ำมะขามอีกหน่อย น้ำมะขามอีกช้อนหนึ่งน้องเนื้อไปด้วยนี่ โอเคแล้วทีนี้ ใส่พอใส่ไปเลย คำเดียวพอดูกินไม่หมดเนาะ โอ้ยน้องเอ้ย น่าทานมากดู ชิมก่อนชิมก่อน อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มามาตักเลยน้องตักเลยมี เส้นนี้ด้วยเส้นมาม่า นี่ โอ้ยน้องเลย ไม่มีผักพี่น้อง กินกับลวกเส้นมาม่าพี่น้องส้มตำเดี๋ยวเหลือปลาเดี๋ยวไปเอาปลามาพี่น้อง รอนั่งเองสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มามามาเสร็จแล้วส้มตำ ส้มตำแล้วก็มีลวกไอ้นี่ด้วยลวกเส้นมาม่าพี่น้อง มามามากินด้วยกันครับ ปลาย่าง ย่างจนไหม้พี่น้องลืมเนี่ย กรอบ
อ่ะ
มามามากินด้วยกันครับ สบายดีเด้อพี่น้องทั้งสปป.ลาว ทางยุโรปแล้วก็ทางอีกหลายๆประเทศพี่น้องที่รับชมทางช่องผมอยู่ ช่วงนี้คลื่นแรงพี่น้องเอางี้แหละเอากันง่ายๆนี่นะครับ
แต่ว่ามันใช้แสงหลุดตาด้วย
ส้มตำ ปลา
แสงหลุดตาด้วยมันน่าจะร้อนมา
ย่างนี่แหละปลาที่เราไปหามาสะสมไว้ พอเวลานี้เราลงไม่ได้เราก็กินกินตรงนี้ครับ
นี่ครับ
กินกับนางเอก แต่นางเอกทำไม่เข้ากล้องด้วยครับพี่น้องวันนี้มามามา
กินอะไรด้วย
ไม่มีอะไรมากตรงนี้
กินนะ ฮะ
หอมหอม
กินข้าวแท้นะแต่ว่า
หอมแขกทำไมเขาเรียกหอมแขกไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้อง มันหวานหวานดี ส้มตำพี่น้องเอ้ย เฮ้ย อีกกัด ฝรั่งเล่นน้ำทะเลพี่น้อง มามามาพี่น้อง แซ่บๆด้วยกันเด้อส้มตำพี่น้องส้มตำปลาย่าง ปลาย่างปลาไหม ย่างให้มันกีบุ โอเค ที่ ที่จนใหม่กัน อืมเข้าท่าน้อง ท่าปัดเรือ คำใหญ่ๆแซ่บๆพี่น้อง นางเอกมาแล้วแต่ไม่กล้าเข้ากล้องด้วยช่วงนี้ ครับแซ่บๆ อืม อืม กรอบอยู่ครับ กรอบจนไหม้อ่ะ ตำใส่มะขามก็อร่อยดีมาเอ้ย แล้วก็มะนาว สมัยก่อนโบราณบ้านเราพ่อแม่เขาก็ตำอย่างนี้แหละ มะขามเลย มาพี่น้องโอ้ อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ โอ้พี่น้องแซ่บสุดยอดเลย เดี๋ยวนางเอกมากิน นางเอก เดินไปในบ้านอยู่เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ออกมากินพี่น้อง อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง ช่วงนี้จะลงทะเลไม่ได้ก็จะ อาจจะมีส้มตำมีอะไรอาหารหลักๆพี่น้อง ตำส้มตำพี่น้องกินสำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ